สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hello everyone วันนี้ป้าหนาจะมานึ่งไก่นะคะ นึ่งไก่สมุนไพรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ Hello everyone, today I'm gonna do steamed spicy chicken. We'll see how I cook it, okay? First of all, I just put the steam and then steaming is ready now. ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าหนาเปิดไปเลยนะคะ นี่นะคะ โทษทีค่ะ แล้วทีนี้เดี๋ยวป้าหนาจะเอาไก่ใส่ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆในสูตรของป้าหนานี่นะคะ ก็คือจะเป็นไก่มีกระดูกนะคะ So I put chicken with bone first into the bowl. I love chicken with bone because of the taste is come from the bone. ก็คือกระดูกไก่มันจะออกมา มันจะรสชาติมันจะหวานหวานนะคะเพื่อนๆ น่าจะเอาไม่เยอะมากค่ะ มีแต่กระดูกทั้งนั้นเลยนะคะป้าหนาชอบแทะกระดูก <laughs> ป้าหนาชอบแทะกระดูกนะคะ เหมือนน้องหมานะคะ อันนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ป้าหนาจะใส่พริกนะคะ ทีนี้ พริกหอมแล้วก็กระเทียมที่ตำไว้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่พริกนะคะ Chili, garlic and shallot นะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะทำง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นเมนูบ้านๆนะคะ เมนูบ้านๆของป้าหนานะคะ ไก่สมุนไพรนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตะไคร้นะคะ Lemongrass อันนี้ใส่ตะไคร้ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวป้าหนาก็จะใส่ ginger นะคะ ก็คือขิงนะคะเพื่อนๆนะคะ ใส่ขิงไปด้วยนะคะ มันจะได้ดับกลิ่นคาวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะ เหมาะกับช่วงวิบวับณตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ขิงไปอีกค่ะนะคะ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องทำยากนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆพี่น้องชาวยูทูบเบอร์นะคะ รู้ดีนะคะ ว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูด ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ ก็คือง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆป้าหนาก็จะใส่แค่เกลือเนี่ยค่ะ จริงๆใส่น้ำปลาไปด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาใส่ข้างล่างๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ละลายนะคะ เกลือ จริงๆใส่น้ำปลาร้าไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ทีเนี้ยป้าหนาบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นไปนะคะ เดี๋ยวมาปรุงรสทีหลังก็ได้ค่ะ อาจจะใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงแล้วค่ะเพื่อนๆจ้ะหมดแล้วนะคะป้าหนาก็จะเติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่แห้งไปนะคะ เติมน้ำแล้วเราก็ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยนึ่งไว้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จละค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้นะจ๊ะเพื่อนๆ I put everything into the bowl already. Close by the lid and leave it a while. เดี๋ยวปล่อยไว้สักครู่นะคะเพื่อนๆจ๋ากี่นาทีเนาะไก่ 15 หรือ 20 นาทีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ น่าจะได้เวลาแล้วน่าจะเพื่อนๆนะคะ ถึงเวลาแล้วเปิดดูหน้าตาซะหน่อยนะคะ เป็นยังไงนะคะ พอได้ไหมจ๊ะเพื่อนๆนะคะ พอได้ไหมจ๊ะเพื่อนๆ ไก่น่าจะสุกแล้วนะคะ นี่ โอ้ยอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเอาไว้อีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ใช้เวลานิดนึงนะคะ มันก็จะเหมือนต้มเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นนึ่งไก่นะคะแต่อันนี้ป้าหนาใส่น้ำเยอะไป ตอนแรกว่าให้มันมีน้ำอ้อเจาะอะจ้ะ But ก็โอเคอยู่นะคะเพื่อนๆ Nearly there, nearly there นะคะ Maybe another 5 minutes. Ginger ขิงนะคะ กินเป็นชิ้นๆเลยค่ะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะ สมุนไพรไทยนะคะ กินไปเลยค่ะ โอเค โอเค close again, close again. อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำของลุงเดอกันนะคะ ก็คือลุงเดอไม่ทานกระดูกนะคะ แต่ทานเผ็ดเหมือนกับป้าหนาเลยค่ะ อันนี้ป้าหนาใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอานึ่งจ้า This is the one for Dermot chicken breast with Thai herb. So I put everything the same same and then I just put into the saucepan for steaming and then I close the lid And wait for maybe 25 minutes. ก็คือลุงเดอทานเผ็ดได้นะคะ แต่ว่าพอดีเขาไม่แห้นกระดูกไก่อะจ้ะเพื่อนๆจ๋านะคะ เขาไม่แห้นกระดูกไก่เขาก็เลยป้าหนาก็เลยต้องทำสองครั้ง เพราะว่าหม้อมันเล็กจ้ะนะคะ เดี๋ยวไปดูของป้าหนากันนะคะ ว่าสุกแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลยจ้า อันนี้นะจ๊ะ เป็นนึ่งไก่สมุนไพรของป้าหนานะคะ ง่ายๆค่ะป้าหนาทำกินง่ายๆ ไม่มีสูตรอะไรมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันต่อเลยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ